วันนี้เวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูและพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาแก่นักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า ทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้หัวหน้านักเรียนในร้อยนำนักเรียนในร้อยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า นายสวดมนต์ไหว้พระและไหว้ครู เสร็จแล้วผู้แทนนักเรียนในร้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับราชการเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงทุ่มเทพระวิริยะอุตสาหะโดยเฉพาะงานบริหารการจัดการและการสอนของกองวิชาประวัติศาสตร์รวมถึงงานวิชาการด้านต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนในร้อยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนในร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาทางวิชาการและเหรียญรางวัลการศึกษาทางวิชาทหารซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ หนึ่ง ถึง สี่ มีผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ได้รับรางวัล สามร้อยหกสิบสาม นายแบ่งเป็นรางวัลการศึกษาทางวิชาการประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทอง สิบหก นายรางวัลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน เจ็ดสิบสอง นาย รางวัลการศึกษาดีได้รับเหรียญทองแดง แปดสิบเก้า นายและรางวัลการศึกษาทางวิชาทหาร ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทรงสอนสองวิชาคือชั้นปีที่สี่วิชาประวัติศาสตร์ไทยและชั้นปีที่ห้าวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยแม้จะทรงเกษียณอายุราชการแล้วแต่ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าในโอกาสสำคัญสำคัญและยังทรงรับเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์นำนักเรียนในร้อยไปทัศนศึกษาดูงานเปิดโลกกว้างให้เข้าใจวัฒนธรรมและสังคมอื่นๆเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นนายทหารที่ดีของประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่นักเรียนในร้อยเรื่องความสำคัญของครูและพิธีไหว้ครู
ครูชาวต่างประเทศเมื่อตอนที่เรียนหนังสือเขาก็เคยพูดให้ฟัง ว่า ที่เรามีความรู้ดีและทำอะไรได้มากเหมือนจะมากกว่าคนในอดีตที่จริงแล้วก็ต้องคิดว่าเราในปัจจุบันมีความรู้เพราะเราได้ศึกษาต่อจากโบราณอาจารย์ที่เราสวดมนต์ถึงนั่นนะแต่ของเขาก็ใช้ว่าเหมือนกับเราเหยียบบนบ่ายักษ์แล้วก็ก็ขึ้นได้เห็นสิ่งต่างๆได้สูงกว่าที่จริงของเราก็พูดว่าเราได้เรียนจากคนโบราณแล้วค่อยๆค้นคว้าสืบต่อมาฝึกฝนจึงได้ความรู้ที่จะมาทำให้เป็นประโยชน์แล้วก็นักเรียนรุ่นนี้ก็เหมือนกับรุ่นก่อนๆที่ทุกคนได้ยินได้ฟังก็รับคำชมเชยว่าสวดมนต์ได้เป็นระเบียบและพร้อมเพรียงคำเชิญให้ชวนให้ผู้ฟังเกิดความศรัทธา
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางภากมลรัตตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการดำเนินโครงการคนไทยไร้ e-waste ซึ่งเป็นการนำขยะอิเล็กทรอนิกส์นำไปรีไซเคิลระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาสำหรับนำไปใช้ในกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมนายพลผิวงาม นางสาวอัมภัยผิวงามและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ ห้าสามสี่หนึ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งน้อย อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวธมยันตี คงภูลศิลป์ นายกสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวัน นำคณะกรรมการสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล โบลิ่งการกุศล แรลลี่การกุศล และวิ่งการกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชธยาศัย นายกันทรา รัตดาวัน ณ อยุธยา ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลสิงห์โบรกเกอร์คัพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการจัดการแข่งขัน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์สุปรียาควรเดชคุปและครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการทำงานหลังเกษียณอายุราชการ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายมนัส เจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจียไตจำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ เพื่อพระราชทานแก่โครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์สเปรย์ไอโซเทคสูตรปราศจากแอลกอฮอล์เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลลุโบบายะหมู่สี่ตำบลลุโบบายะอำเภอยี่งอจำนวนห้าสิบชุดโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยและพระราชทานกำลังใจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ซึ่งทุกนายต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อมาองคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่จ่าสิบเอกหญิงวิลาวัณย์ ภัทรศรีพรหม สิบเอกอนันต์มณีโชติและสิบตรีอุสมันสมาแหเจ้าหน้าที่ทหารพรานสังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องบริเวณเนินเขาโบเกสมาเลียตำบลตะโลบูเกะหมู่สองตำบลริโกอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาซึ่งยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพร้อมกันนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยการได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากนั้นองคมนตรียังได้เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลจะแนะหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสจำนวนห้าสิบชุดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่สร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่สถานีตำรวจภูธรจะกัวตำบลจะกัวอำเภอรามันจังหวัดยะลาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะกัวอำเภอรามันจังหวัดยะลาที่ปฏิบัติหน้าที่จำนวนห้าสิบชุดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่ผ่านมาได้เกิดเหตุคนร้ายขว้างระเบิดชนิดปลายบอมใส่จุดบริการประชาชนตะลุหาหลอพื้นที่สถานีตำรวจภูธรจะกัวเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายและเสียชีวิตหนึ่งนายเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาในการนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยและพระราชทานกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี องคมนตรีได้เดินทางไปเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่โดยมีพลเอกพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่พลตำรวจโทรณศิลป์ผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยในที่ประชุมได้มีการรายงานผลการปฏิบัติงานแก้ไขความไม่สงบในพื้นที่ในห้วงที่ผ่านมารวมถึงความคืบหน้าในด้านของการพัฒนาพื้นที่นอกจากนั้นยังมีการรายงานความคืบหน้าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยไปกล่าวกับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย ส่วนที่โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาองคมนตรีประชุมติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมปัจจุบันโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดหลักสูตรวิชาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างซ่อมรถยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรช่างเชื่อมและช่างไฟฟ้าใช้เวลาเรียนหลักสูตรหนึ่งปีโดยมีเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้ารับการฝึกอบรมเพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพสร้างตนเองสร้างครอบครัวสังคมและอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ต่อมาในตอนบ่ายองคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นางเข็มทองกิติประภานันท์ที่บ้านเลขที่ห้าถนนคลองยาเหนือตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากเหตุกลุ่มคนร้ายยิงใส่รถยนต์ขนส่งสินค้าและราดน้ำมันเผาบนถนนสายปัตตานีนราธิวาสหมู่ห้าตำบลละหารอำเภอสายบุรีเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสามรายคือนายสุพรกิติประภานันท์อายุห้าสิบแปดปีสามีนายสันติพัฒนากิติประภานันท์หลานชายและนางสาวจิราพรกิติประภานันท์บุตรสาวเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรมุนีศรีวิปัสสนาธุราธรมหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีณวัดป่าจิตตภาวนาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูปทุมภาวนาวิกรมเป็นพระราชวชิรมุนีศรีวิปัสสนาธุราธรมหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตณวัดป่าจิตตภาวนาจังหวัดปทุมธานีมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปคือพระครูปลัดหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีการหนึ่งเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชวชิรมุนีศรีวิปัสสนาธุราธรมหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีประสบชัยกันตสีโลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สมัยเป็นฆราวาสจบการศึกษาปริญญาตรีสาขาบริหารธุรกิจจาก University of Manila สาธารณรัฐฟิลิปปินส์จากนั้นได้เดินทางไปศึกษาต่อปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจ Long Island University รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ภายหลังสำเร็จการศึกษาได้เริ่มปฏิบัติธรรมกระทั่งมีโอกาสฟังธรรมกับพระโพธิญาณเถระหรือหลวงปู่ชาสุภัทโทจึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาขออุปสมบทเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ณ วัดหนองป่าพง ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อศึกษาฝึกหัดปฏิบัติเจริญจิตภาวนา ต่อมาได้จำพรรษาที่สำนักสงฆ์จิตภาวนา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ต่อมาได้สร้างเป็นวัดป่าจิตภาวนาสาขาที่ สี่สิบสี่ ของวัดหนองป่าพง ซึ่งพระราชวชิรมุนีศรีวิปัสสนาธุราธร มหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสี เป็นพระที่มีความเพียร ปฏิบัติเนสัชชิกธุดงค์ เจริญสมาธิวิปัสสนา จนเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ปัจจุบันพระราชวชิรมุนีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าจิตตภาวนา ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี อายุ เจ็ดสิบสาม ปี พรรษา สี่สิบห้า ที่โรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ประกอบด้วยบุคลากร และสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมทำความดีสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ด้วยการประกอบอาหารกล่องเมนู หมูเส้นทอดน้ำปลา น้ำพริกตาแดงปลาย่างผักสด เพื่อส่งมอบแรงใจและสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ ที่เป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยในวันนี้ได้นำอาหารกล่องพร้อมด้วยน้ำดื่ม และแอลกอฮอล์ล้างมือ ไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ณ โรงพยาบาลทหารผ่านศึกจำนวน สองร้อย กล่อง โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจำนวน สองร้อย กล่อง ซึ่งแต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหาร และนำส่งโรงพยาบาล ในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล เพื่อสืบสานพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย อันเป็นแนวทางที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำมาเป็นหลักในการดำเนินงาน ส่งผลให้บุคลากร นักศึกษาและนักเรียน มีความเป็นผู้ให้ มีจิตอาสา และช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตใจที่แน่วแน่สืบไป